ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นายนับตั้งแต่ต้นปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า จนถึงวันนี้ เซเลนสกี้มีความหวังและคาดหวังว่าปูตินจะร่วมเจรจาพูดคุยกันในตุรกี สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงาน ตามคำบอกกล่าวของโอเล็กซานเดอร์ซิสกี้ ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนว่า นับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครนและมีการสู้รบกันเฉพาะในช่วงวันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบห้า จนถึงเมื่อวานนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ฝ่ายกองทัพรัสเซียได้มีการสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นาย ก็เป็นจำนวนของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บระหว่างปฏิบัติการสู้รบในยูเครนครับ การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่าเครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยเจ็ดสิบสอง ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยสามสิบห้า ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ลำ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งร้อย ลำ กองทัพรัสเซียได้มีการใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวนมากในการโจมตียูเครนครับ รุ่นที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างของยูเครนได้มากที่สุดนั่นก็คือรุ่นซาเฮด ที่อิหร่านจัดส่งให้กับรัสเซีย และหลังจากนั้นรัสเซียได้มีการผลิตโดรนและประกอบโดรนรุ่นนี้ในรัสเซีย และเรียกมันว่าเกลัน ในช่วงที่ผ่านมายูเครนก็มีความพยายามที่จะส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีสถานผลิตและประกอบโดรนของรัสเซีย ในดินแดนของรัสเซียด้วยครับ และมีรายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนก็ได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานประกอบและผลิตโดรน ในพื้นที่ตาตาสถานประเทศรัสเซีย ต่อไปครับ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูก เรือรบถูกทำลาย ยี่สิบแปด ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย หนึ่ง ลำ รถบรรทุก รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย สี่หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบหก คัน ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบแปด คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นั่นก็เป็นการรายงานการสู้รบในแต่ละวันของกองทัพยูเครนครับ นี่คือเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องของกองทัพรัสเซียครับ มันมีชื่อว่าอูรากันหนึ่ง ถูกกองทัพยูเครนได้เข้าทำการโจมตีในสมรภูมิการสู้รบแคว้นคุชรัสเซีย สำหรับอูรากันหนึ่งนั้นเป็นเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องของกองทัพรัสเซียที่ยังคงมีประสิทธิภาพในการโจมตีพื้นที่เป้าหมาย แต่ว่าในครั้งนี้อูรากันหนึ่งเครื่องนี้ถูกยูเครนเข้าทำการโจมตี ในวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครน ได้เดินทางไปยังประเทศตุรกี ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในเวลานี้ เซเลนสกี้กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางไปยังอังการา เมืองหลวงของตุรกี การเดินทางไปครั้งนี้ก็เพื่อที่จะมีการเจรจากับรัสเซีย
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยโดยสถานทูตยูเครนในตุรกี
ซึ่งเป็นการเจรจากับปูติน ตามการคาดการณ์และความคาดหวังของเซเลนสกี้ ก็ได้คาดหวังว่าปูตินจะไม่พลาดในการเจรจาในครั้งนี้ เพราะว่าปูตินนั้นเป็นกุญแจสำคัญเป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจของรัสเซีย เซเลนสกี้ได้บอกว่าถ้าปูตินไม่ได้มาพบกัน นั่นก็จะเป็นเกมอีกครั้ง และนี่ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่พร้อมที่จะยุติสงคราม และเซเลนสกี้ได้คาดว่าถ้าปูตินไม่มาประชุมไม่มาพบกันในครั้งนี้ รัสเซียก็จะพบกับแพ็กเกจการคว่ำบาตรที่หนักหน่วงขึ้น การเดินทางไปยังอังการาในครั้งนี้ของโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะเจรจาพูดคุยกับปูตินโดยตรงครับ ซึ่งเซเลนสกี้ได้บอกว่า จะเป็นการพูดคุยกับปูตินโดยตรง และเซเลนสกี้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มีการพบปะพูดคุยกับปูตินได้ การพบปะพูดคุยครั้งนี้ได้มีการเชิญโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมด้วย แผนการเดินทางของเซเลนสกี้จะเดินทางไปพบกับเออร์โดกันประธานาธิบดีของตุรกีในอังการา และจากนั้นจะมีการเดินทางไปยังอิสตันบูลเพื่อที่จะพบกับปูตินถ้าปูตินมาที่นั่น เซเลนสกี้คาดหวังว่าสหรัฐอเมริกาและประเทศสมาชิก อี ยู หรือยุโรป จะมีการดำเนินการจัดแพ็กเกจเพื่อการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย ถ้าการพูดคุยในตุรกีในอิสตันบูลไม่เกิดขึ้น ซึ่งเซเลนสกี้ได้บอกว่าการหยุดยิงจะต้องมีการเจรจาโดยตรงกับปูติน เพราะว่า เขาคนเดียวเท่านั้นที่มี power แหล่งข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานว่าทรัมป์จะไปเข้าร่วมในการเจรจาพูดคุยในตุรกีในอิสตันบูลก็ต่อเมื่อปูตินมาที่นั่น ซึ่งแหล่งข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็ได้อ้างอิงตามการรายงานของเจ้าหน้าที่จากทำเนียบขาว สหรัฐอเมริกาก็หวังว่าปูตินจะมายังอิสตันบูลเพื่อที่จะพูดคุยกัน หลังจากนั้นทรัมป์ก็จะเดินทางไปที่นั่นด้วย ในเวลานี้โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอยู่ในซาอุดิอาระเบียครับ การเดินทางไปยังซาอุดิอาระเบีย ก็เพื่อที่จะมีการเจรจากับซาอุในเรื่องของการค้าการลงทุน ในเวลานี้ทรัมป์อยู่ในซาอุดิอาระเบียแล้วครับ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ามีการเจรจาพูดคุยกันเกี่ยวกับการที่สหรัฐอเมริกาจะขายเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ให้กับซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งซาอุดิอาระเบียจะมีการลงทุนในสหรัฐอเมริกา ในวงเงิน หกแสนล้านดอลลาร์ และมีรายงานด้วยว่าอาเมดอัลซารา ประธานาธิบดีของซีเรียซึ่งเป็นรัฐบาลชุดใหม่ครับ ก็จะเดินทางไปยังซาอุดิอาระเบียด้วย และจะมีการพูดคุยกับทรัมป์ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าอาเมดอัลซาราจะมีเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ซึ่งจะมีการจัดไว้เป็นพิเศษสำหรับการพูดคุยกันระหว่างอาเมดอัลซารากับทรัมป์ และมีรายงานด้วยว่าสหรัฐอเมริกาจะผ่อนปรนในการคว่ำบาตร และจะมีการยกเลิกการคว่ำบาตรต่อซีเรียด้วย นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ